สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้นะครับก็ได้รีสอร์ทแล้วนะครับทุกคน อยู่ห่างจากงาน คืนนี้นะครับลิเกนะประมาณกิโลกว่า นะครับก็ถือว่าไม่ไกลมากแต่ว่าทางที่ ที่เข้ามารีสอร์ทเนี่ยเปี่ยวมันจะมีอยู่สองทางก็คือ ทางลัดที่ไป งานเนี่ย นะครับไอทางเนี้ยใกล้แต่ว่าทางไม่ค่อยดีเป็นทางดินคุกหิน แล้วก็ลูกรัง อีกทางหนึ่งก็เป็นทาง ลาดยางแต่ผิวถนนก็ไม่ดีอันนี้ขี่ไปอีกนิดนึงก็ถึงถนนใหญ่ นะครับก็คือจะอ้อมไปที่งานนะครับ ก็คือคืนนี้ผมน่าจะไปทางที่ติดถนนใหญ่นะครับเพราะว่า มันอ้อมหน่อยแต่ก็ ไม่อยากไปตรงนี้มันเปี่ยวนะครับทุกคน โอเคครับ ที่ห้องนะครับ คืนละห้าร้อยนะครับทุกคน มัดจำกุญแจหนึ่งร้อยก็เป็นหกร้อยบาท ราคานี้ก็ถือว่าต่ำสุดแล้ว ห้าร้อยนะ นะครับ ก็ยังดีครับ ดีกว่าเราไปพักไกลแล้วอ่ามันแพงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับทุกคน อ่านะครับทุกคนครับเป็นไงบ้างครับสวยไหม มีตู้เย็นให้นะครับ เขาจะมีผ้าม่านนะครับทั้งสี่มุมนะครับ ผ้าม่านเนี่ยคือเพิ่มความสว่างนะครับ เราเปิดผ้าม่านออก นี่ นะครับ นี่คือข้างนอกนะทุกคนนะ ข้างนอกตอนนี้คือกำลังเย็นนะครับอากาศดีผมก็จอดรถนี่ครับจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับพี่จอดรถไว้ตรงนี้นะครับ อยากล้างรถมากเลยสงสารรถมากเลยครับ เปื้อนนะครับ ก็ นี่ครับ เป็นคีย์การ์ดนะ นะครับเป็นคีย์การ์ด อ่าผมก็ชาร์จแบตนะครับ มีปลั๊ก สามตาผมก็เอาสามตาของผมมานะครับ อ๋อลืมลืมไปว่ามันมีม่านตรงหัวนอนอีกโอ้โห จริงๆหัวหัวนอนไม่น่ามีม่านเนาะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับสรุปแล้วม่านน่ะจะมีทั้งหมด ห้ามุม หัวนอนอีกหนึ่งมุมนะครับ อ่าโอเคม่านเยอะมาก นะครับ ก็คือถ้าเราเปิดม่านเนี่ยแสงมันจะเข้าเนี่ยครับแสงมันจะเข้า มันก็จะทำให้ห้องเนี้ยดูแบบ ไม่มืดนะครับ คือสวยไหมห้องนี้สวยครับผมผมชอบอยู่ นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีม่านตรงหัวนอนมันมันจะสวยกว่านี้นะนะครับเพราะว่ามีมีตามมุมนี่ก็นี่นี่ก็ว่าเยอะแล้วนะครับ อ่าห้องเนี้ยถ้าเราไม่เปิดแอร์เราเปิดอันนี้มันเป็น กระจกหน้าต่างนะนี่ ปึ๊บ เห็นไหมแล้วก็ดันออก นี่ครับดันออก อ่า นี่ครับ อากาศข้างนอกเข้ามาแบบว่า ไม่ต้องใช้แอร์แต่คราวนี้เราใช้แอร์เราต้องปิด นี่ครับปิด อ่าโอเคทุกคน นี่ครับนี่คือห้องนอนของแมงกะบี้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับทุกคน ห้าร้อยบาทนะครับ Wi-Fi ห้องนี้โชคดีมาก Wi-Fi อยู่ตรงหน้าห้องเลยแรงครับผมโหลดคลิปก็แป๊บเดียว นะครับ นี่ครับข้างหลังเขาเป็นแท้งน้ำ ก็มีหลายห้องนะ นะครับ คือมันมันมีอยู่สองทาง นะครับทางติดถนนใหญ่กับทางลัด ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าไปไปถ่ายใกล้ๆก็คือต้องไปทางลัด ถ้าแมงกะบี้จะไปถ่ายน่าจะไปทางทางทางลัดนะ นะครับไปทางทางลัดก็คือหมายถึงว่าถ้ามันยังไม่มืดอ่ะมันมันใกล้อยู่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะปิดม่านนะครับปิดม่าน อ่าปิดม่านซะ โอ้ห้องนี้ก็คงจะหมดไปหลายตังค์แล้วเนาะ นะครับอุปกรณ์วัสดุเนี่ยนะครับน่าจะแพงอยู่ นี่ครับพอปิดม่านปุ๊บก็จะ เนี่ยเริ่มเริ่มแบบ อ่ะไม่ค่อยสว่างเพราะว่าไฟมันมีแค่สองดวงตรงนี้นะครับ อืม ตู้เย็น เขาก็มีน้ำให้สองขวดนะครับ น้ำ แต่คราวนี้คือผมเนี่ยซื้อมาเพิ่มนะครับเพราะว่าผมก็กินน้ำเยอะก็ไปซื้อจากเซเว่นอยู่ไม่ไกลจากเซเว่นนะ นะครับเลี้ยวซ้ายประมาณห้าร้อยเมตรก็ ไปถึงปั๊มปตท แล้วก็มีเซเว่นอยู่ อ่าโอเค ตรงนี้ก็จะมีที่แขวนผ้านะครับ ผ้าขนหนู นะครับ ซึ่งผมอาบน้ำแล้วนะผมใช้ไปแล้วหนึ่งผืนนะครับ ห้องน้ำประตูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับประตูเหมือนจะพังเพราะว่ามันเป็นไอ้ตัวนี้ นี่ อ่างล้างหน้านะครับ อืมกระจกนะทุกคนนี่ก็โฟมล้างหน้าแปรงยาสีฟันผมเอาเอามาเองนะ แชมพูสบู่ผมเอามาเองหมดนะครับทุกคน นะครับอันนี้ดีครับเมื่อคืนนี้น่าน่ากลัวสยองครับห้องน้ำ แต่อันนี้โอเคครับ เอ่อฝักบัวไม่ค่อยดีครับ ฝักบัวน้ำออกนิดเดียวน่าจะตันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในเนี้ย น้ำไม่ค่อยแรงมันมันฉีดแบบเป็นฝอยอะ แสดงว่าฝักบัวต้องมีอะไรตันนะครับ ห้องน้ำโอเคแต่ว่าฝักบัวต้องแก้ไขนะฮะ เขาก็มีสบู่ยา ยาสระผมให้เนี่ยกดได้เลยเนี่ยกด แต่ผมอะใช้สบู่ก้อนของผม นะครับ นี่คือห้องน้ำนะทุกคนนะปิดประตูปุ๊บ แต่ประตูไม่ดีเห็นไหม เนี่ยมันติดไอ้นี่ครับเพราะเป็นที่บานพับด้วยเนี่ยบานพับไม่ดีด้วยเห็นไหมหลุดเลย เลือกประตูไม่ดีนะครับ ประตูแบบนี้มันไม่ทนครับไม่ทน ก็มีถังขยะให้ข้างนอกแล้วก็ข้างในห้องน้ำนี่นะครับถังขยะ อ่า ประตูปิดยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน บานพับมันไม่ดีนะครับ ข้างนอกก็จะมีโต๊ะให้นะครับชุดโต๊ะไม้ให้นะครับเนี่ยก็วางของผมนะครับ อ่า เขาก็มีการตกแต่งมีกรอบรูปนะครับแล้วก็มี พวกเบอร์สายด่วนเหตุเกิด ฉุกเฉินอะไรเงี้ยโรงพยาบาล สถานีตำรวจ นะครับอบต.ก็มี มีเบอร์ติดต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนผังของ อ่ารีสอร์ทนะครับ ปลั๊กไฟก็จะมีแค่จุดเดียวนะก็คือตรงนี้ นะครับ แค่จุดเดียว มีรูเสียบสามตาอยู่สองรู นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ ตู้เย็น นะครับส่วนโทรทัศน์เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าเขา เขาน่าจะเชื่อมต่ออ๋อนี่ไงนี่นี่มันอยู่นี่ผมก็เอ๊ะมองไม่เห็นอ๋อ เห็นละมันอยู่นี่ มันเป็นปลั๊กเฉพาะของเขานะครับ อ่า ผมก็ว่าเอ๊ะมันมันไม่มีปลั๊ก ที่แท้ มันทำไว้ข้างหลังแล้วก็เสียบไปข้างหลังเนี่ยเขาติดผนังใช่ไหมล่ะนะครับ อืม ก็โอเคนะครับทุกคนนะครับห้องก็สะอาดอยู่นะครับสะอาดดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองลองที่นอนหน่อย ทดสอบทดสอบ คือแข็งครับ มันเป็นที่นอนแบบแข็งแต่ แต่แต่ที่ที่นอนแข็งแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าแข็งมากนะ ถ้าบีบข้างบนอ่ะมันก็พอ นิ่มบ้างไม่ใช่ว่าแข็งแข็งกระด้างแบบเป็นพื้นเป็นแผ่นไม้ไม่ใช่นะครับ โอเค ก็คืนนี้น่าน่าจะนอนสบายนะ หมอนเขาก็ เป็นหมอนที่ใหญ่แล้วก็นอนแบบ ไม่แฟบอ่ะนะครับทุกคน คืนนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ ติดตามไลฟ์สดนะครับลิเกเห็นเขาบอก เอ่อเห็นเขาติดป้ายไว้สองทุ่มครึ่งอ่ะนะ ถ้าเกิดว่า เลทก็น่าจะเป็นไม่เกินสามทุ่มนะครับของสอนรักก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ บางทีป้ายหน้างานอาจจะไม่เป๊ะนะครับ อ่าอาจจะไม่เป๊ะนะครับอาจจะมีเลทบ้างนะครับ คืนนี้นะครับ YouTube หลายๆช่องสามารถไลฟ์สด ไลฟ์สดได้เลย ตอนนี้ก็มีหลายๆช่องมาแล้วนะครับ อ่า เอฟ ซี ก็เลือกเลือกชมเลยครับไลฟ์สดจะดูช่องไหนมีให้เลือกกันหลายช่องมากนะครับ ก็ดีนะครับ ก็มี YouTube หลายช่องช่วยกัน ประชาสัมพันธ์ให้ลิเกศรรักเพชรวิเชียรนะครับ มีชื่อเสียงนะครับ มีคนรู้จักมากขึ้น นะครับ ก็แมงกะบี้นะครับ ก็ทำคลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ทำ อีกสักคลิปหนึ่งแล้วก็จะออกไปไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ระหว่างไลฟ์สดก็จะถ่ายหน้างานไปด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ